สวัสดีจ้าทุกคน มันไผคือยายวิแน่นอนหน่อไม้ที่มักที่สุดก็คือหน่อไม้ไร่
หน่อไม้ไร่เอ็ดหยังกะแซ่บบ่ว่าสิแกงบ่ว่าสิต้มบ่ว่าสิผัด
มื้อนี้ก็คือเก่ายายวิไปหาหน่อไม้ไร่มาได้บักหลายๆเลยมื้อนี้ได้หน่อไม้มาบักหลายๆยายวิก็สิเอามาแกงแหน่แล้วก็สิอัดถุงนึงส่งไปให้น้องสาวนำน้องสาวอยู่กรุงเทพเพิ่นก็บอกว่าอยากกินหน่อไม้ไร่ยายวิก็เลยไปหามาหลายแหน่จักหน้อยแล้วก็แบ่งให้ญาติพี่น้องเอาไปต้มนำ
มื้อนี้ น้อง แล้วก็ ส่วนยายวินั่นก็สิแกงกินซุ่มกัน
เวลาแกงหน่อไม้ไร่นี่เนาะเฮาต้องเอามาทุบมันจังสิแซ่บแกงก็ต้องแกงใส่ผักสะแงงได้เนาะมันจังสิเข้ากันมื้อนี้ยายวิก็สิแกงหน่อไม้กินซุ่มกันก็เลยบอกให้อ้ายกับเอื้อยเพิ่นมากินข้าวอยู่พีเด้อสิว่าพื้นหมู่บ้านของยายวินี่เปิงบ้านของยายวิสิเป็นที่ลุ่มเนาะมันสิบ่มีโคกก็เลยบ่ค่อยมีป่าหน่อไม้ปานใดมีอยู่ก็บ่หลายบ่ว่าสิเป็นหน่อไม้ไร่หน่อไม้ไผ่บ้านหรือว่าหน่อไม้ไผ่ป่าหรือหน่อไม้กระสะส่วนหน่อไม้ไร่นี่บ่ต้องเว้าถึงบ่มีเลยแม่นอยากกินเฮาก็เลยต้องไปหาอยู่หมู่บ้านอื่นผักสะแงงพี่น้องเอ้ยงามคักงามแน่สะแงงนาปลูกไว้ข้างบ้านกลิ่นหอมหอมจ้ะทุกคนหอมคักหอมแน่อีหลีอีหลอเนาะผักสะแงงนาในสิหอมกว่าผักสะแงงที่ปลูกเอาทั่วไป
แกง มื้อนี้ คันสิ ก็เลย มี ส่วน ถ้า มาเบิ่ง ผัก หอม ส่วนผัก
สะแงงที่ปลูกขายทั่วไปเนาะยายวีว่ากลิ่นมันขิวสะแงงนาเวลามันออกดอกสีม่วงๆอันนั้นหันแห้งหอมเนาะยายวีว่าใส่ต้มปลากระแซบระหว่างรอต้มหน่อไม้ให้มันจืดเนาะยายวีก็มาตำข้าวเบื่อซะก่อนก็สิแกงยังบ่ใส่บักเผ็ดเนาะเพราะว่าสิตักให้พี่โดพี่โดเพิ่นมักกินแกงหน่อไม้ขนาดเลยจ้าทุกคนยายวีก็เลยสิตักให้เพิ่นซะก่อนก่อนที่จะเอาบักเผ็ดลงไปหน่อไม้ไร่ยายวีก็เลือกเอาแต่หน่ออ่อนๆขาวๆเอามาแกงใช้เวลาในการต้มก็บ่โดนปานใดก็จืดแกงหน่อไม้ของยายวีก็สิบ่ใส่หยังหลายปานใดยายวีก็สิเน้นหน่อไม้เป็นหลักเลยจ้ามื้อนี้ยายวีเอิ้นญาติพี่น้องมากินข้าวนำยายวีก็สิเฮ็ดกับข้าวหลายอย่างก็สิมีทอดปลาแดกนำทอดปลาแดกเป็นเมนูคู่กันกับแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้จ้ำทอดปลาแดกเข้ากันค่ะอีตาเวทแล้วก็สิเฮ็ดลาบแหลวปลาดุกพร้อมบ่ผิดดอกจ้าทุกคนลาบแหลวปลาดุกสุเจ้าเคยกินอยู่บ่
ผัก เอามา ระหว่าง ยายวิ ไป มื้อนี้ เติบ สด และ ฟัง ยายวิ
ก็บ่เคยกินแล้วก็บ่เคยเห็นจักเทื่อก็เลยถามอีตาเวทว่าเจ้าไปเอาสูตรมาจากไสไผเฮ็ดให้เจ้ากินเจ้าจังเฮ็ดเป็นข้อยละงึดลาวแฮงลาวละเฮ็ดเป็นทุกอย่างเอาโลดเนาะจ้าทุกคนแรกอีหลีอีหลอเด้อที่ยายวิเคยกินนี่ก็แซ่บเติบอยู่
มันแม่น ครั้ง
ลาบเตี้ยปลาดุกวันนี้
จ้าไปเบิ่งกันทุกคนว่าเราเฮ็ดแบบใด
บ่เคยมีเห็นไผเฮ็ดลาบเตี้ยปลาดุกจักเทื่อ
ลูกพี่พาเฮ็ดพี่ตุ๋ยตะกี้
บ่
แม่น
ได้ปลาดุกมาแล้วก็ขูดเอาแต่เนื้อๆของมันแล้วเราก็เอามาสับพอเราสับเสร็จแล้วเราก็เอามาตำจ้ะทุกคนตำจนเหนียวไปเลยตำแล้วก็ปรุงไปพร้อมบ่ว่าสิเป็นข้าวคั่วบักเผ็ดหรือว่าผงชูรสใส่พร้อมกันไปเลยจ้าจนมันเหนียวมันข้นใส่กันพุ่นแหละเอ็ดคือกันกับลาบปลาตองเลยเติมน้ำต้มปลาแดกลงไปทีละน้อยทีละน้อยตำไปพร้อมเติมน้ำปลาแดกลงไปพร้อมคนให้เข้ากันจนมันเหนียวพุ่นแหละจังใส่ได้สุดท้ายท้ายสุดก็เอาหอมลงไปเลยจ้าแล้วก็คนเล่ให้เข้ากันเนาะแล้วก็ซิมเบิ่งว่าใส่ได้หรือยังรสชาติพอใจแล้วเราก็ตักใส่หม้อเลยจ้าใส่หม้อเอาไปคั่วซะก่อนจ้าเพราะว่าเฮาสิบ่กินดิบหน้าตาของมันก็เป็นตาแซ่บอยู่ได้ล่ะเนาะอาหารแปลกๆก็ยกให้เราเลยจ้าอิตาเวทเราเอ็ดเป็นเบิดทุกอย่างเอาโลดแล้วกินกับหยังมันจังสิแซ่บก็ต้องอันนี้เลยจ้าไม้จ้าทุกคนกินกับลาบแล้วนี่เข้ากันค่ะลิ้นไม้กินดิบก็แซ่บกินสุกก็แซ่บเนาะแต่ว่านี่อิตาเวทเราสิเผาแล้วสิกินแบบสุกอีกอย่างนึงที่ขาดบ่ได้เลยก็คือผักกระเดาเนาะผักกระเดาต้นของยายวีออกตลอดปีตลอดชาติเอาโลดเลยจ้าเอามากินกับลาบแหลวปลาดุกนี่อื้อเข้ากันขาดบ่ได้เลยเวลาแกงหน่อไม้ก็ต้องมีเมนูทอดปลาแดกจ้าปลาแดกฝีมืออิตาเวทคือเก่านั่นละเป็นตาแซ่บเนาะแกงหน่อไม้คำจ้ำแจ่วปลาแดกคำนี่แหละเขาเอิ้นเมนูอีสานบ้านเฮาอีพ่ออีแม่อีปู่อีย่าอีตาอียายเฮาพากินแต่เล็กแต่น้อยแล้วเนาะกินข้าวซุ่มกันหลายๆคนแซ่บเป็นตาหน่ายแกงหน่อไม้ก็บ่ต้องตักใส่ถ้วยละใส่ถาดไปเลยจ้ายายวิอยากสิบอกว่าแกงหน่อไม้ไร่มื้อนี้อ่อนๆแซ่บเป็นตาหน่ายเลยสมาชิกของเฮาก็มาครบทุกคนแล้วจ้ามื้อนี้อ้ายเพิ่นมากินข้าวนำปีหนเพิ่นสิมากินนำเนาะส่วนหลายก็สิเป็นแต่ยายปุงปิงที่มากินนำซุมื้อซุมื้อข้าวเสร็จทุกอย่างแล้วจ้าทุกคนมาเด้อจ้ามากินนำกันแกงหน่อไม้มื้อนี้แซ่บคักแซ่บแน่
พอ ตอน ตำ เติม แล้วก็ตำ คน สุด แล้ว รส ตัก หน้า อาหาร ลาบ มากลิ้น มาก มื้อนี้ พอดี คัก ทอด สด อัน กิน คัก จ้า เลย นานที่ กับ อ้อน
อ่อนๆกินกับแจ่วปลาแดกเข้ากันคักแถมยังมีลาบแหลวปลาดุกพร้อมคลิปยายวิก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อจ้าแค่นี้แหละจ้าบ๊ายบาย
ถ้าแม้นมัก